ขาด ไป
ยิงมาเลยยิงมาเลย
แต่พอหลบลำมันก็น่ากลัวอยู่แล้วจะมายิงผู้อีก
ยิงเอาเลยยิง
มาแล้ว โดนโดน
อะไร
มีตุยเต้น
มีพี่อยู่ข้างหลังนะ
ทำไงอ่ะ
ต้องเครื่องบินไล่ยิงกันมา มีหลักร้อยอยู่
เดี๋ยวมันจะบินเร็วดิ เอ้าเอ้าโอ้เกือบเกือบเข้าคาง
เข้าหน้าเลยละ หนักหัวด้วยอ่ะ
ถ้ามันเหลืออีกนัดนะพี่
เออหนักหัวหัวมุดอย่างเดียว หมดไวจังหวะกำลังสนุกเลย
ต้องติดร้อยนัด
แหลมมากแหลมแหลม จะรับไปดูจะรับตรงไหนเลย